สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ กับช่องโยพันล้าน channel นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาตลาดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงโลตัสใหญ่แล้วเนาะเพิ่งถอยรถเข้าจอด ที่ซองจอดรถตะกี้นี่เองครับ ไปเรา ไปเดินตลาดกันดีกว่าเพื่อนๆไปกันครับ
อยากจะขายเห็ดอีกแล้ว ไปซีต้องเมาล่ะ
โอ้ไปเดินตลาดมาแล้วเนาะ หนักมากของเยอะต้องไปใช้รถเข็นรถตัดเข็นมาเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปเดินตลาดมาแล้วเนาะเราก็กำลังจะกลับไปที่ร้านเนาะ โอเคปะกลับไปร้านกันดีกว่าเพื่อนๆ จากที่ เราไปเดินตลาดมาแล้วเนาะเราก็กำลังจะกลับไปที่ร้านนะเพื่อนๆเนาะ ก็ เมื่อคืนนี้ยอดขายก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนเนาะแต่วันนี้ซื้อของเยอะ แถมเหมือนฝนจะตกด้วยล่ะนี่ ไม่ว่าจะตกแล้วมันลงเม็ดแล้วเพื่อนๆเริ่มเป็นละอองฝนลงมาแล้ว ก็ วันนี้ก็ลองเสี่ยงดูเอ้ยลองเสี่ยงดวงดูเพื่อนๆ น่าจะไม่ตกแรงเนาะฝนวันนี้น่าจะแค่นี้แหละมาตามลมเฉยๆนะคิดว่า กล้องอาจจะโยกนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะเพราะผมใช้ขาตั้งกล้องถ่ายเหมือนเดิมครับ เอาไว้ที่เบาะด้านซ้ายนะเพื่อนๆเนาะ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็กลับมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ อ่ากำลังเตรียมของเตรียมอะไรทุกอย่าง อ่าเพื่อที่จะเปิดหน้าร้านขายของครับ และตอนนี้น้ำซุปผมก็ทำเสร็จแล้วนะฮะแต่ยังไม่เดือดนะครับไปดูกัน เดี๋ยวรอประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆน้ำซุปถึงจะเดือดเนาะ ก่อนที่จะรอให้น้ำซุปเดือดเราก็ไปทำไปเตรียมอย่างอื่นก่อนดีกว่าเนาะ ครับเพื่อนๆและตอนนี้น้ำซุปเราก็ได้แล้วเนาะ ครับ น้ำซุปเดือดแล้ว อ่ะเปิดหน้าร้านกันดีกว่า ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็พอเรียนแค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้พรุ่งนี้ ผม จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูที่ตลาดเยอะๆเลยครับเพราะว่าวันนี้ถ่ายได้นิดเดียวเองเนาะถ่ายได้แค่ร้านเนื้อกับร้านหมูนะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกดแชร์กดไลค์กับคลิปของผมนะครับ กับช่องโยพันล้าน channel หรือ Facebook ไพศาลแก้วคูณนะครับแล้วก็ TikTok ไพศาลแก้วคูณเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ